ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีอีกครั้งสำหรับเช้าวันศุกร์นะคะสำหรับวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ของอาทิตย์นี้แล้วนะคะ เราเรียนออนไลน์มา 2 สัปดาห์แล้วเป็นไงบ้างคะ
วันอาทิตย์โอ้วันพฤหัส
อ่ะ ทีนี้ วันนี้นะคะ อาจารย์จะ ขึ้นบทที่ 8 นะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนครบทั้ง 8 หน่วยเลยนะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าอาจารย์จะให้เราทำแบบฝึกทบทวนของแต่ละบทนะคะ เริ่มจากบทที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ เราระดับปวช 3 นะคะ เราก็ต้องมีการเรียนที่ active หน่อยนะคะ ทุกคนก็ตั้งใจนะคะ อาจารย์ก็จะสู้ไปกับพวกเรานั่นแหละเนาะทีนี้หน่วยที่ 8 นะคะ มีชื่อเรื่องว่าการประเมินผลและการรายงานการขายนะคะ การประเมินผลและการรายงานการขาย อาจารย์จะให้พวกเราทำแบบฟอร์มนะคะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเรียน onsite เนาะอาจารย์จะให้พวกเราทำแบบฟอร์ม ความรู้ในหน่วยนี้ก็จะได้ไปใช้ในรายวิชาของโครงการด้วยนะคะ ตั้งใจเนาะทุกคนทีนี้เดี๋ยวอาจารย์ จัดฉากก่อนนะคะเดี๋ยวจะมี ด้านหลังพื้นหลังให้พวกเราเขียนไปด้วยเนาะ ให้ฟังเยอะๆนะคะ ฟังไปด้วยทำไปด้วยนะคะ ถ้าฟังรอบแรกให้พวกเรา ฟังรอบแรกให้เราเขียนไปก่อนนะคะ เขียนตามสไลด์ที่อาจารย์ให้ไว้ด้านหลังนะคะ รอบที่2ให้มาดูว่าสิ่งที่เราเขียนกับสิ่งที่อาจารย์อธิบายพอเราพอเข้าใจไหมนะคะ เสร็จแล้วเราค่อย ทบทวนอีกทีหนึ่งนะคะทีนี้หน่วยที่ 8 การประเมินผลและการรายงานการขายนะคะ การประเมินผล วันนี้เราจะเรียนอยู่ในหัวข้อความหมายและการประเมินผลนะคะ ความหมายของการประเมินผล ระบบการประเมินผล แบบการประเมินผลนะคะ การจัดทำเอกสารรายงานการขายกระบวนการแล้วก็ขั้นตอนการประเมินผล รวมทั้งประโยชน์ของการประเมินผลและการรายงานการขายนะคะ แต่ละอย่างเป็นยังไงเนาะ มาดูหัวข้อแรกเลยนะคะ หัวข้อแรกก็คือการประเมินผลและการรายงานการขาย การประเมินผลและการรายงานการขายนะคะ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ซึ่งการประเมินผลและการรายงานการขายเนี่ยถือเป็นสิ่งสำคัญนะคะในการปฏิบัติงานเพื่อให้นำมาพัฒนาและปรับปรุงนะคะ การประเมินผล เราเอาบทสรุปที่ได้จากการประเมินนะคะ เพื่อมาพัฒนาในครั้งต่อไปนะคะ นั่นก็คือการนำมาพัฒนาปรับปรุงในการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดของกิจการ หรือตามหัวข้อโครงการที่เราได้ทำนะคะ ในการบริหารการจัดการต่างๆนะคะ อาจารย์ นะคะการพัฒนาการรายงานนะคะทุกอย่างนะคะอาจารย์ทราบว่าเราทุกคนระดับปวช 3 ได้เรียนรายวิชาโครงการโครงงานนะคะ เราจะได้เอาบทนี้ไปใช้ในความรู้ของบทสุดท้ายของวิชาโครงงานของเรานะคะ ทีนี้ หลักการสำคัญนะคะหลักการสำคัญของการประเมินผลและการปฏิบัติงานขายหลักการสำคัญจะมีอยู่3ข้อนะคะข้อที่1ก็คือหลักเกณฑ์เป็นที่ยอมรับนะคะข้อที่2กำหนดระยะเวลาให้ชัดเจน ข้อที่3ก็คือสอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กรทีนี้นะคะหลักเกณฑ์ก็คือหลักเกณฑ์ที่เป็นที่ยอมรับก็คือสิ่งที่เราทำในการประเมินนะคะผู้ตอบแบบสอบถามผู้รับการประเมินเขาพอใจในสิ่งที่เราทำไหมนะคะนั่นก็คือหลักเกณฑ์เป็นที่ยอมรับทีนี้มาข้อที่2กำหนดระยะเวลาให้ชัดเจน กำหนดระยะเวลาให้ชัดเจนก็คือ ในการประเมินนะคะกำหนดว่าเริ่มทำโครงการวันไหนเสร็จสิ้นวันไหนแล้วต้องการให้ผู้ตอบแบบประเมินของเรา บรรลุวัตถุประสงค์อย่างไรนะคะต้องการให้เขาทำอะไรให้เราตรงนี้ก็คือกำหนดระยะเวลาให้ชัดเจนนะคะต่อมาข้อที่3สอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กร แบบประเมินของเราแต่ละหัวข้อแต่ละประเด็นแต่ละสิ่งที่เราถามนะคะ สอดคล้องกับสิ่งที่เราทำไหมสอดคล้องกับองค์กรไหมเรื่องเดียวกันไหมนะคะตัวนี้สำคัญมากนะคะต่อมาก็คือกระบวนการประเมินผลรายงานการขาย คำว่ากระบวนการประเมินผลรายงานการขายจะมีอยู่2ประเด็นนะคะประเด็นแรกก็คือกำหนดมาตรฐานการปฏิบัติงาน กำหนดมาตรฐานการปฏิบัติงานนั้นก็คือการวางแผนการวางระบบในมาตรฐานการปฏิบัติงานนะคะ2. การบันทึกผลการปฏิบัติงาน สำหรับการบันทึกผลการปฏิบัติงานนี้นะคะในขณะที่เราทำงานตั้งแต่เริ่มวางแผนจัดตั้งโครงการการประชุมต่างๆเราต้องมีการอะไรคะจดเลคเชอร์นั่นก็คือการบันทึกผลการปฏิบัติงานนะคะทีนี้2หัวข้อเมื่อกี้นักเรียนก็เข้าใจเนาะ ถ้าไม่เข้าใจก็ทักหาอาจารย์ได้โทรหาเลยก็ได้นะคะทีนี้มาขึ้น แบบประเมินผลการปฏิบัติงาน แบบประเมินผลการปฏิบัติงานจะมีทั้งหมด3หัวข้อนะคะ3ข้อย่อยๆด้วยกัน3ข้อย่อยๆนี้แต่ละประเด็นแต่ละความหมายจะแตกต่างกันนะคะข้อที่1นะคะวิธีการประเมินผลแบบปลายปิด วิธีการประเมินผลแบบปลายปิดยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะสอนในอาทิตย์หน้าอาทิตย์ถัดๆไปนะคะเพื่อที่จะเป็นการทบทวนของเราด้วยเนาะ2วิธีการประเมินผลแบบการให้คะแนน นะคะแบบการให้คะแนนเป็น ทีนี้เมื่อ ข้อที่ 2 ก็คือ ประเมินผลแบบการให้คะแนนในเมื่อเรารู้แล้วแหละว่าการประเมินผลแบบการให้คะแนนจะเป็นยังไงนะคะเราก็มาดูข้อที่ 3 ก็คือการประเมินผลแบบรายงานการตรวจสอบ สำหรับวิธีการทำแบบประเมินนะคะทั้ง 3 วิธีเนี้ยเดี๋ยวอาจารย์ พูดในตรงนี้เดี๋ยวเราจะไม่เข้าใจเนาะเดี๋ยวเวลาเรียนออนไซต์อาจารย์จะมีแบบฟอร์มให้เราเลือกทำ3แบบฟอร์มแล้วก็ให้ลงมือทำนะคะตัวนี้แบบฟอร์มทั้ง 3 แบบฟอร์มนะคะวิธีการทั้ง 3 วิธีการที่ใช้ในการปฏิบัติงานผลนะคะหรือเป็นแบบประเมินผลในการปฏิบัติงานนะคะจะทำขึ้นเพื่อวัดศักยภาพของการทำงานของนักขายอย่างเรานี่เองนะคะว่านักขายเราเป็นยังไงนะคะทำงานบรรลุวัตถุประสงค์ไหม เข้ากับองค์กรยังไงนะคะทีนี้มาดูสไลด์ ขยับหน่อยนิดนึงนะคะมาดูสไลด์อีกสไลด์หนึ่งนะคะชื่อว่าการจัดทำเอกสารรายงานการขายนะคะการจัดทำเอกสารรายงานการขายมีทั้งหมด 6 หัวข้อนะคะ ซึ่ง 6 หัวข้อนี้เป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังเนาะการจัดทำรายงานการขาย 1 ปฏิทินตารางการเข้าพบลูกค้าคำว่าปฏิทินตารางการเข้าพบลูกค้าเราต้องมีปฏิทินล่วงหน้านั่นก็คือการวางแผนนะคะว่าเราจะเข้าพบลูกค้าเราจะทำยังไง นะคะ เราต้องวางแผนอย่างน้อย 1 อาทิตย์เพื่อประเมินนะคะประเมินตัวเราว่าเราพร้อมแค่ไหนเราจะมีการเตรียมตัวยังไงนะคะนี่ก็คือ แบบประเมินนะคะปฏิทินสำหรับตารางการเข้าพบลูกค้า ตัวนี้ก็คือหัวข้อของการจัดทำเอกสารรายงานด้านการขายนะคะต่อมาหัวข้อที่ 2 ก็คือ รายงานสรุปขายประจำเดือนนะคะรายงานสรุปยอดขายประจำเดือนก็คือเราจะทำไตรมาส1 เดือน3 เดือน6 เดือน12 เดือนอันนี้แล้วแต่องค์กรนะคะ คือเราจะสรุปว่า แต่ละเดือนแต่ละวันเนี่ยแต่ละวันนี้เราขายได้เท่าไหร่สัปดาห์นี้ขายได้เท่าไหร่สรุปนะคะสรุปยอดไตรมาส ของแต่ละเดือนเราได้เท่าไหร่ตัวนี้ก็คือรายงานสรุปยอดการขายประจำเดือนนะคะต่อมาข้อที่ 3 ก็คือรายงานข้อมูลทางการตลาดข้อมูลทางการตลาดก็คือในขณะที่เราขายเราเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะเราประสบปัญหาอะไรบ้างเรามีอะไรที่เราน่าจะมาพลิกแพลงได้บ้างนี่คือรายงานประมวลผลการขายนะคะต่อมาข้อที่ 4 รายงานเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถนั่นก็คือขณะที่เราทำงานนะคะเราสรุปออกมาแล้วเรามีประสบการณ์ยังไงเพื่อพัฒนาครั้งต่อไปนั่นเองนะคะข้อที่ 5 ก็คือการเยี่ยมทีมขายขณะปฏิบัติงาน นี่ก็คือลักษณะของหัวหน้าองค์กรหรือหัวหน้างานนะคะในขณะที่ลูกน้องปฏิบัติงานต้องมีการเยี่ยมด้วยนะคะ ทีนี้การเยี่ยมทีมขายในขณะปฏิบัติงาน ถ้าเราเยี่ยมเราจะเยี่ยมโดยวิธีการไหน สุ่มเข้าหาโทรหาหรือเข้าไปหาเลยนะคะ การเยี่ยม นะคะ การเยี่ยมทีมขายมีผลประโยชน์ยังไง มีผลประโยชน์ทางด้านจิตใจนะคะ ลูกทีมทุกคนพนักงานขายทุกคนหรือลูกน้องทุกคนก็ต้องการหัวหน้าที่เข้าใจเราเข้าถึงเราอย่างนี้นะคะ ต่อมาข้อที่6นะคะ ข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายของหัวข้อนี้นะคะ ข้อที่ 6 ก็คือแบบฟอร์มการประเมินตนเอง แบบฟอร์มการประเมินตนเองเราจะทำยังไงนะคะจำได้ไหมในขณะตอนที่เราอยู่ปวช 2 ตอนที่เราเรียนจบนะคะ เราเรียนจบแล้วอาจารย์ทำแบบประเมินให้เราประเมินอาจารย์ นะคะ ว่าเข้าใจไหมเข้าใจมากแค่ไหน ต้องการให้อาจารย์ทำยังไงต่อเพื่อจะเป็นการพัฒนาตัวเรานะคะ นี่ก็คือแบบฟอร์มประเมินตนเองโดยที่ให้คนอื่นเป็นกระจกให้เรานะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเอ๊ะเราทำแบบนี้มันยากเกินไปนะ เราทำแบบนี้ง่ายเกินไปนะ อันนี้คือลักษณะของแบบฟอร์มนะคะ มาหัวข้อต่อมาก็คือการทำเอกสารรายงานด้านการขาย การทำเอกสารรายงานด้านการขายก็จะมีละ 1. ปฏิทินตารางการเข้าพบลูกค้า เราทำปฏิทินยังไงเขียนเลยค่ะ ตาราง 2. รายงานสรุปยอดประจำเดือน เหมือนที่อาจารย์อธิบายเมื่อสักครู่นะคะ ทำรายงานยังไงสรุปยอดยังไง แล้วก็รายงานข้อมูลทางด้านการตลาดนะคะ เป็นยังไง ลักษณะการขายสินค้าแบบนี้แบบนี้ เราขายแล้วเรารู้สึกยังไงนะคะ รายงานด้านการพัฒนาความรู้ความสามารถ หรือแม้กระทั่งการเยี่ยมชม ทีมงานขายของเรา หรือการทำสรุปสุดท้ายในการขายทั้งหมดเนี่ย เราจะประเมินตนเองยังไงนะคะ เรามีแบบฟอร์มการประเมินตนเองในลักษณะไหน ซึ่งแต่ละองค์กรแต่ละงานแต่ละอาชีพจะประเมินตัวเองตนเองไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับหน่วยนี้นะคะ อาจารย์ก็จะสอนแค่หัวข้อประเด็นสั้นๆ ให้เราเข้าใจว่าอันนี้คืออะไรนี่คืออะไรนะคะ แต่สิ่งสำคัญไม่เท่าการปฏิบัติเองนะคะ ความรู้ทางด้านทฤษฎี คือแนวทางที่จะให้เราปฏิบัติยังไงไปซ้ายไปขวายังไง แต่สิ่งที่สำคัญคือเราลงมือปฏิบัตินั่นเองนะคะสำหรับการลงมือปฏิบัติของเราจะเป็นยังไงนั้นนะคะ จะสรุปท้ายหน่วยให้นะคะ ท้ายหน่วยก็คือการประเมินผลทางด้านการทำงานนะคะสำหรับการประเมินผลในด้านการทำงานนี้ ถือเป็นเครื่องมือสำคัญของฝ่ายทรัพยากรบุคคลอย่างยิ่งนะคะ นอกจากการจะประเมินความสามารถตลอดการทำงาน ศักยภาพต่างๆของนักการขายนะคะ จะต้องยังมีการประเมินที่เป็นแรงจูงใจสำคัญของพนักงานขายนะคะ นี่คือบทสรุปของพนักงานขายในการประเมินค่ะ
จ้ะ เนี่ย
ทีนี้นะคะสำหรับการประเมินผลในการทำงานนะคะการประเมินผลในการทำงานนั้น ถือเป็นเครื่องมือสำคัญนะคะของฝ่ายทรัพยากรบุคคลใช่ไหมคะที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่ นอกจากจะเป็นการประเมินความสามารถตลอดจนศักยภาพแล้วนะคะการประเมินผลนี้ยังถือเป็นแรงจูงใจสำคัญของการทำงานด้วยนะคะรวมถึงเป็นผลต่อการประเมิน ผลอะไรคะประเมินผลการตอบแทนจากบริษัทตั้งแต่เงินเดือนนะคะจนถึงโบนัสนั่นเองนี่คือความสำคัญของนักการขายเกี่ยวกับการประเมินนะคะสิ่งเหล่านี้ต่างเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีเลยนะคะที่จะทำให้อะไรคะทำให้นักขายมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะสิ่งสำคัญที่สุด
อะไร
ต้องประเมินอย่างตรงไปตรงมานะคะประเมินอย่างถูกต้อง ประเมินอย่าง เที่ยงธรรม นะคะและประเด็นนี้คือสิ่งสำคัญของหน่วยนี้นะคะเกี่ยวกับการประเมินเนาะเนื้อหาอื่นๆที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะที่เป็นน้ำเยอะๆอาจารย์จะไม่ยัดใส่เรานะคะอาจารย์เอาแค่เนื้อหัวข้อสำคัญแล้วให้รู้ว่าหน่วยนี้ให้ทำอะไรเป็นแค่นั้นพอเนาะของเราทุกคนก็ วันนี้ก็เสียเวลามาเยอะแล้วนะคะสำหรับหน่วยนี้เนาะ ให้นักศึกษาทุกคนนักเรียนทุกคนนะคะฟังไปด้วยเลคเชอร์ไปด้วยนะคะและงานที่สั่งเนาะหลังจากท้ายคลิปแล้วนะคะให้เราลองฟังสัก2รอบนะฟังรอบแรกจด เนื้อหาที่อาจารย์ขึ้นให้ด้านหลังนะคะรอบที่2ก็คือหลังจากที่เราจดแล้วนะคะเนื้อหาที่เราจด กับสิ่งที่อาจารย์อธิบายตรงประเด็นไหมเราสามารถเสริมอะไรได้ไหมนะคะจดเพิ่มได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ อาจารย์ก็ ขอจบหน่วยที่ 8 นะคะซึ่งเป็นหน่วยการประเมินผลแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ